สวัสดีค่ะ วันนี้อาหารบ้านๆครัว Janpen พาเพื่อนๆทำ หมูสามชั้นทอดนะคะ วันนี้ทานหมูสามชั้นค่ะ ก็เป็นเมนูที่หมู่คณะเขาชอบเนาะเราก็ทำบ้างค่ะ ก็จริงๆก็ไม่อยากให้ทานของทอดเท่าไหร่ของมันเท่าไหร่ค่ะ ก็ง่ายๆกับเพื่อนๆล้างทำความสะอาดหมูด้วยเกลือเนาะล้างละลายน้ำแล้วก็มาหั่นค่ะ ให้เช็ดน้ำให้แห้งค่ะ แล้วก็มาปรุงรสด้วย สามเกลอค่ะ กระเทียม พริกไทยค่ะ แล้วก็รากผักชีค่ะ แล้วก็เติมผงซุปผัก เติมผงผงชูรสนิดนึงค่ะ ก็แล้วแต่ชอบค่ะ ก็เติมลงไปค่ะ ส่วนน้ำซอสก็ใช้ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็ เติมเกลือค่ะ ก็จะไม่เติม สีเข้มมาก เพราะว่าเดี๋ยวเราไปทอดแล้วเขาจะไหม้ก่อนสุกเนาะค่ะ ก็แค่ ให้เขาเค็มจากเกลือค่ะ แล้วก็ ผงซุปผักนิดหนึ่งค่ะ ก็หมักทิ้งไว้แล้วก็อันนี้ จะใส่แป้งลงไปทิ้งไว้ด้วยค่ะ จะใส่แป้ง ถ้าอยาก แป้งแล้วก็หมักทิ้งไว้ค้างคืนด้วยค่ะ ก็จะทำให้หมูเรากรอบนุ่มเนาะ เวลาไปทอด อันนี้เวลาทอดจะทอดสองครั้งค่ะ ก็ครั้งละประมาณ ยี่สิบนาทีเนาะ แล้วก็ยกขึ้นพอเหลืองแล้วก็จะยกขึ้น แล้วก็ค่อยมาทอดซ้ำอีกครั้งหนึ่ง หมูเราก็จะกรอบค่ะเพื่อนๆ อันนี้พอ เป็นไอเดียเนาะ แล้วแต่ใคร แล้วแต่สูตรใครค่ะ อันนี้ก็จะพยายาม ทำก็คือทอดสองครั้งให้เขาเหลือง แล้วก็ค่อยมา อันนี้คือเติมแป้งเนาะค่ะ อันนี้เติมแป้ง เติมแป้งแล้วก็เติมน้ำลงไปค่ะ ก็เป็นแป้ง แล้วก็ใส่น้ำตาล ใส่ ใส่ ใส่น้ำลงไปค่ะ ก็หมักทิ้งไว้ค้างคืน แล้วก็เอาไปทอดจ้ะ ก็ทอดไฟกลางค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ค่อยเอาพอเหลืองนิดหนึ่ง แล้วก็ค่อยเอามาพักให้ ให้เขาเย็น แล้วก็เอาไปทอดอีกครั้งหนึ่ง หมูเราก็จะกรอบค่ะ อันนี้ใช้หม้อแบบ คุมอุณหภูมิได้ ก็จะทำให้หมูเรา ได้ความสุก ทั่วกันเนาะค่ะ ก็อร่อยค่ะวันนี้เป็นหมูสามชั้นทอด อันนี้เราใส่กระเทียมเยอะมากค่ะ วันนี้หอมกระเทียมมากเพื่อนๆ ก็จัดจานนิดนึงค่ะ เพิ่มความอยากในการทานอาหาร ก็จะจัดจานโดยใช้แตงกวากับแครอทค่ะมาเสริมนิดนึงก็ให้สามารถทานแตงกวาเราได้ด้วย ทานแครอทเราได้ด้วยค่ะ ก็เป็นไอเดียประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ ทานหมูสามชั้นทอดด้วยกันค่ะ อร่อยค่ะวันนี้ครัว Janpen ทำอาหารสุขภาพไหม ก็นานๆทีเนาะค่ะ ก็ทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆ อิ่มอร่อยด้วยกันค่ะ แซ่บค่ะ หมูสามชั้นทอดค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้เพจอาหารบ้านๆครัว Janpen นะคะ สู้ต่อไปด้วยกันค่ะเพื่อนๆ